สวัสดีค่ะ แพ็กน้ำกันค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่
ใส่เพื่อเดียว
บ่มีปัญญาแพ็กเลย
ต้นคุณอย่าจับไปนะ
นี่ค่ะ
มาเทเลยมาเทเลย บ่บ่เทบ่เทจับ
ตัวนี้ ตัวนี้ทำก่อน จะปาดต้นเลย
โรงทานนะคะโรงทานวัด วัดกลางโพธิค่ะ
ปาดต้นแล้วก็ ขูดมีดมันออก
นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ ได้จักสุดมาดามพร ถึงไม่สี่ร้อย ห้าร้อยบอก ห้าร้อยชุดค่ะ
เรียนแล้วยกคนแรกเลยนะ
จะว่าบอกรถเสียรุดมาหับอยู่บอก
หาร้อยชุด
เอ มาดามเยิ้มคะ
เอาร้อยเดียวพอ
ปุ้ย มาดามเยิ้มคะ ปีหน้านะเอาสักสามพันชุดนะคะปีนี้นะมันน้อยไป
บอกมาดาม
เออเดี๋ยวจะโพสต์ตอนเย็นนี่แหละเดี๋ยว มาดามก็เปิดฟังตอนเย็นนี่แหละอืม เอาปีหน้าเอาสามพันชุดนะคะมาดามเยิ้มปีนี้น้อยไปค่ะ
ปีนี้ยังน้อยไป
น้อยไปค่ะห้าร้อยชุดน้อยไป ปีหน้าเอาสามพัน แพ็คสักหนึ่งเดือนนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
มันเป็นใจแล้วหรอ
แพ็คจนไม่หวานไม่ไหวค่ะท่านผู้ชมกระดอกกระเดีย โพดโพ ได้บุญขนาดเลยบุญสร้าง
กูบอกให้ไอ้เคยมันไปฮับ
นี่แผนกเด็ดเด็ดพริกค่ะเด็ดพริกสด
ก็ได้พริกพริก
เออเพราะว่าเพิ่น
เนี่ย ใส่สดรวมกองอยู่
ช่วงกล้องในป่าเลยช่วงกล้องในป่า
นี่ค่ะมะฮุงค่ะ มะฮุงนี่ก็ขูดเป็นตันค่ะมืออื่น
ตันเลย
เป็นตันค่ะแผนกตำก็อยู่นี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นนี่เพิ่นซ่อมเด็ดเด็ดพริกแล้วค่ะเพราะว่า เด็ดพริกกับเพิ่นตำกับเพิ่นกับพวกนี้นะคือว่า ไม่ให้ไปใส่ค่ะคือตำอย่างเดียวค่ะตำจน
เจมนเจมนเลือดจนออก
เออตำจนคกแตกเลยพวกนี้นะคะ เออ
อยากไปเปิดมือ อยากใส่ อยากไปใส่นักมึง
หมดลูกชุกเดี๋ยวเฮ้ย
เออมันถึงหอไปใส่ไว้ใส่
นี่ค่ะเบิ่งมะฮุงนี่
คนแข็งแกร่ง
บ่บ่บ่แช่แช่เย็นให้มัน
มันแดดกันอยู่นั่งห่มนะปุ้ยเอ้ยห่มเลย
พื้นที่เลยเอาริดริดกระตางเอาแล้วเปิด
ฮะเออยกขยาดในกล้วยเอ้ยญาติเอ
ยกสองคนซัก
ญาติลือมันคำสุเจ้า
ได้ละมันเบาๆละ ได้ก็คือขนมกล้วยก็ได้
จูเด้
ไปโจนมาขนมกล้วย
เอ็ด มามานี่กะละมังกับไว้มองนี่เลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จนบวาดบไหวแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ มื้ออื่นนี่ค่ะมื้ออื่นนี่ค่ะ เริ่มงานประมาณ ตีสองตีสามค่ะ เริ่มลุกมาทำน้ำขนมจีนนะคะ
เอ๊ะมันค้ากันนะ
เอา โอ้โหซับ
อืม อ่าไปไปไป
เปลี่ยน
ยืนเป็นปูไฟ
ด้วยตัวไหนเอาเธอไว้อ่ะ
บ่แม่ทำปูเฮาเขาใส่นั่นนี่บ่ได้
ประมาณนี้ค่ะ
โว้ยพี่แดดดิโว้ยเป็นพ่องหา
ไปขึ้นก่อน
อีกคนนี้ พัวเสร็จยังได้พวกไอ้ที่ได้เงินเดือนกัน
อ่า
เออเมียขายดีกับพวกได้เงินเดือนตัว
พวก
มันมันได้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนซ้ายมันก็มันไปตรงไหน
รถนั้นมีสอบอาจารย์อาจารย์ ไม่มี
ไม่มีไม่มี
นี่มันได้ไม่
ให้กวาดมาให้เด้
ตาดีให้ตาดีดูด้วย
จนทำไมอีกตัวบุ๋มให้
อันจนไม่ได้ใส่
ดูมา
เอาไปก่อน
สังคมสังคมไม่เจอถูกเลย
ยายเจ้าเริ่มงานตั้งแต่จักโมงมาเช้านี่
จากแปดโมงเก้าโมง
แปดเก้าโมงบ่ได้พักเลย
งานจ้ะ
จะมื้ออื่นเด้
มันอยู่ในจักเวลา
มื้ออื่นก็ยิกยิกอีก
ได้ได้ได้เดี๋ยว
จะโมงจัก
เออ
เดี๋ยวแม่เบิ่งตัวนี้ก่อน
ไปตานอนกลางคืนไปตาบ่นอนละเมอคูดมะฮุงบ่ยาย
โอ้ จากแล้วเด้อตอนแรกนี่มือยิกยิกอยู่เนาะ
พ่อว่าท่านหุ่น
อ้าวเฮาเฮ็ดหมดมือบ่ได้พักมือเนาะ
คือโลกาค่ะแล้วโลกายิกยิกกันเถือกกิ๊กเลยเอา เป็นไรจะว่าบ่เป็นเลย
นี่ค่ะ
มันต้องเอาอะไรมึงอ่ะเอานี่มองง่ายไว้นะ
เอาตัวคูดนี่อย่าไปจักล่ะ
นี่นี่
งมามา
นี่ก็ได้ให้ตัวมันเลี้ยวไว้นี่
โนกวยเนาะ
อืม
เมื่อไหร่แล้วผัวฝรั่ง
เออบ่ได้แล้ว
บ่ได้จริงเพื่อบ่ได้
สมองก็มีบุญที่ละฝรั่งนะ
เบิ่สมาอายากพลังบ่เอิ้นจะมาบักอายากไตอะไรตะสมาโอ้ย อืม
จะบอกมีบื้นไป อีเนี่ยไอ้บื้นเขา
เป็นทางผ่านนี่แหละดีนะ
ไม่คูดแกปลาสะคูดบ่ดี คูดแก
เขาก็บอกอยู่ว่าให้ขูดสั้น
คูดสั้น
ค่อยมักยาว
ยาวแล้วมันเกี่ยวเด้
ๆแนวเลย
ตำยาก
ตามมันยุบ
เออ
มันยุบ
คูดเกรอันยวงจะจะคูดกุ๊กเออสั้นๆนั่น ไม่อีตัวเลยเจิงตัวที่กักอ่ะ
เป็นหมื่นก็มืดหมื่น
ตำจะบวาดบไหวค่ะมืออื่นลงทาน โพธิ
ที่ห้าร้อยจะแพง
ให้มาดามเยอะมาจัดไปเลย สามพัน ชุด
ซึ่งอะอะไรมันจึงเป็นห่อ
นี่ก็นะในเลยเจิงเสริมไอโต ที่แกงไอโตเขาเฮ็ดสดของภาคใต้อะนะ
เขียวบ้าน
แกงเขียวหวานมันมีอยู่เขาซื้อห่อใหญ่อยู่มันซื้อห่อละกิโล
โต๊ะแยะไปอะไร
อ่ะเท่าเขาส่วนหมด
เออเท่ามาบุกวัดเลย พญาอะไรจะเทกระเท่าละเออเจออีกระโอนอะไรเจอสมอง
ฮะ อะไรเหรอ
เออ อัพโหลดไปหาตาลองตาลอง ไปตู้เจอ
มันก็ไปเลยเคยปะอะไรจังดังดมอเธอจุเราตะยะริ้วๆรถเนาะ
โอ้ ยนะคะเลยตะเงียนที่ไหนลุงเสียอะไรตะเงียนนั่นลุงเนาะ
นี่
เอาหมออันเนี้ยหมอ
มานั่งอีมอนดังดังก็ไม่ดังบ่
อีตัว
เปิดตัวไอ้ตัวปะ
อันผมเนาะตัวเด็กก็เนียนก็ล่องเนาะ
มุ่นว่านะฮะ ดันโทรไปส่วน
ที่เขาทายให้เจ้าเบิ่งค่ะเด้
เอาบักไอ้นี่บ่ได้ไปไกลจานเหรอ อ่ะเจ้าบ่ได้ไป
พี่ใส่
ไปไกลจาน
พี่ใส่
ยีไปดูใหม่
ไป เมือง
อืม
ไปคนเดียวป่ะ
มันหูจักเลยดิ
ลูกเบิกกับถนนเนาะ
มันรู้จักแล้วเนาะ
ลูกเบิกกับไว้เนาะ
อืมหันบ่หูจักบ่กล้า
ลูกเบิกกับไว้เนาะ
ย่าน สักย่านยัง
เห็นไหม
เฮ็ดหมดมือค่ะมันนี่บ่ได้
นัดไปทางนั้นเลยเขา
ยังบ่ทันได้พักเลยค่ะท่านผู้ชม
จับไปเฮ็ดนะ
เออ
จู่ๆว่ะบ่มีทาง
ได้ที่พูดเลย
เสียเงินซื่อๆแหละ
ไอ ไอกระตะโจไอเนาะ
ฮะ
แม่ช่วงไอ้
โน่นไอไปเยี่ยมไปอีกราวไอ
เออ
ทหารทหารสร้างลาว
อะไรแพ็คเห็นนะ เออไปเลย
เออมันว่าอัน
อืม
อะไรแพ็คเห็นนะก็เลยเออไป
บ่เฮ็ดหยัง
ฟังกันเลยสมองเทปเออได้ไหมดำเกาะคือเลยสามหมอโจรบุรีไปอีกเลยที่จ้าเออทำไมจ้าบื้นจ้าบื้น
อี
เดี๋ยวสั่งนะฮะใช้เงินไป
อีทอีท เออ
เสียมันที่ให้มันนะไป
ก็เลยจะ
โอ้ยการไปเละนะ
ต้อง ประรับประตูนำบรับยังไม่ได้คุยนำลาวเลยว่าท่าน
เจ้าก็ขายปลาเลยส่งให้เรา
คนอยู่ซื่อๆบ่จะได้เงินอะไร
อย่าว่าเพราะวิทย์เนาะ
เออจะว่าเนี่ยไปกินตาม สั่งเร็วเด้
แล้วก็ส่งให้เจ้า มันก็แล้วตัวเขาเลย
สมองเนี่ยในเบิกปลอดปลอดแปด
เออ
ต้อง
เออตัวมาเบิ่งที่เหรอ
พี่เจอเจอแล้วว่าต้องฟรีกี่ เกี่ยวจะ